คุณเคยคิดไหมว่าสมาร์ทโฟนที่บางเฉียบและทรงพลังจะเกิดขึ้นได้จริง Meizu 22 ตอบคำถามนี้ด้วยการออกแบบหน้าจอขนาดเล็กที่บางถึง 1.2 มิลลิเมตร แต่แฝงพลังเรือธงไว้ภายในพร้อมสเปคที่น่าประทับใจทั้งในด้านการถ่ายภาพการประมวลผลและอายุการใช้งานแบตเตอรี่ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือราคาที่เริ่มต้นเพียง 14,599 บาท ซึ่งถือเป็นจุดที่หลายคนอาจถกเถียงกันว่า คุ้มค่าจริงหรือไม่ เมื่อไม่นานมานี้ Meizu ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศจีน โดยจุดเด่นหลักคือหน้าจอ LTPO ขนาด 6.3 นิ้วที่มีขอบบางเฉียบ 1.2 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นการตอกย้ำแนวทางการออกแบบ เล็กแต่ครบ ของแบรนด์หน้าจอไม่เพียงบางเท่านั้น แต่ยังมีความละเอียด 1.5K รองรับการ refresh 120 Hz ความสว่างสูงสุด 6,000 nit ในโหมด HDR และระบบสแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกใต้หน้าจอที่ช่วยให้การใช้งานลื่นไหลและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านพลังการประมวลผล Meizu 22 ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 4 ซึ่งถือเป็น flagship killer ที่ตีความใหม่จาก Qualcomm จับคู่กับ RAM 12 GB 16 GB และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลสูงสุด 1 TB พร้อมระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ขนาด 4,500 ตำรวจมิลลิเมตร ที่ช่วยให้ตัวเครื่องไม่ร้อนจนเกินไปแม้เล่นเกมหรือทำงานหนักต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจคือหลายคนอาจไม่รู้ว่า Snapdragon 8s Gen 4 นี้เป็นการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพระดับเรือธงกับการประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้เกิดข้อถกเถียงว่า ชิปนี้เหมาะสมกับราคาที่ตั้งไว้จริงหอรอ อือไม่ ด้านการถ่ายภาพ Meizu 22 ไม่มาเล่น ๆ ด้วยการติดตั้งกล้องหลัง 3 เลนส์ความละเอียด 50MP ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักที่มีระบบกันสั่น OIS กล้อง ultrawide มุมกว้าง 122 องศา และกล้อง telephoto ที่ซูมได้ 3 เท่าแบบ optical ส่วนกล้องหน้าก็ไม่ธรรมดาด้วยความละเอียด 50MP เหมือนกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำแนวทาง ทุกเลนส์ต้องคมชัด ของแบรนด์แต่คำถามคือถ้าคุณไม่ได้ใช้กล้องซูมบ่อยนะการลงทุนในเลนส์ระดับนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ แบตเตอรี่ความจุ 5,510 mAh ที่รองรับการชาร์จเร็ว 80W ผ่านสายและ 66W แบบไร้สาย ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Meizu 22 โดดเด่นในตลาด พร้อมการรับรองมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 และทำงานบนระบบปฏิบัติการ Flyme OS 2 ที่ปรับปรุงจาก Android15 ซึ่งมีฟีเจอร์ AI รองรับการใช้งานที่ชาญฉลาดมากขึ้น ในแง่ของราคา Meizu 22 เสนอให้เลือก 4 รุ่นตั้งแต่ 12 GB 256 GB ถึง 16 GB 1 TB โดยเริ่มต้นที่ 2,999 หยวน ประมาณ 14,599 บาท ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ทรงพลัง แต่ไม่ต้องการจ่ายราคาเต็มรูปแบบของเรือธง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมหนัก หรือทำงานด้านกราฟิกคุณคิดว่าสเปคนี้เพียงพอหรือยัง สุดท้ายนี้ Meizu 22 ไม่เพียงแต่เป็นการกลับมาของแบรนด์หลังจากหายไปเกือบ 2 ปี แต่ยังเป็นการท้าทายตลาดด้วยแนวคิดที่แตกต่างคุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจของ Meizu ครั้งนี้ คุณคิดว่าการใส่สเปคเรือธงลงในสมาร์ทโฟนราคาไม่สูงเกินไปเป็นแนวคิดที่ดีหรือกลับกัน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง